ช่วงล่างถุงลม ยางแก้มเตี้ย ขอบ สิบเก้าจุดห้า นี่ทุกคนต้องบอกว่า feel เนี่ยอารมณ์เหมือนรถบัสจริงๆนะ มีแอร์นะครับเป็นแอร์บ้านเลยเนี่ย โอ้โหเป็นไฟท้าย oil run ครับผมคู่นี้เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน บาท ได้ออกเมื่ออย่างพี่อย่างนี้ ได้ออกไปเมื่ออย่างพี่ สุดจัด ฝนมาแล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้ก็พามาชมคันนี้กันเลยครับมั่นใจว่าหลายคนกำลังรอชมคันนี้อยู่วันนี้ก็ช่างโจ้ก็เก็บงานเสร็จแล้วครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ส่งมอบกับเจ้าของรถเนาะได้เวลากลับบ้านครับผม สุดจัดเลยฮะสำหรับคันนี้ Hino ซีรีส์เจ็ดร้อย สิบสองล้อแท่นเตี้ยถุงลมนะครับถุงลมหลัง ต่อเป็น เขาเรียกว่ายังไงเป็นรถบรรทุกรถแข่งนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถใส่รถแข่งได้สองคันแล้วก็จะมีที่พักในตัวด้วยเป็นยังไงมาชมกันเริ่มจากข้างหน้าก่อนทุกคน นี่เลยครับก็จะจัดทรงแบบอารมณ์ feel ยุโรปอะอารมณ์ feel แบบรถยุโรปเลยทรงยุโรป กระจกหูตูบนะฮะหรือว่า ขากระจกแปะข้างประตูนั่นเอง แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์คาดหน้าผากนะครับซึ่งเป็นไฟสปอตไลท์ทรงเหลี่ยมหน้าเหลือง อ่าแล้วก็จะมีหมวกไฟเบอร์นะครับ หมวกไฟเบอร์หุ้ม Kevlar จากเอ็มตีระเบิด กับซิ่งซิ่งหล่อๆอารมณ์ยุโรปนะครับ แล้วก็แปลงหน้าเป็น new profia นะครับ part หน้านี่ก็พี่เบิร์กเนาะ นี่เลยครับ สวยๆเลย Hino new profia เนี่ยแท้ญี่ปุ่นพี่เบิร์ก จัดให้ อันนี้ก็จะเป็นกันชน ยื่นย้ำสแตนเลสนะครับพร้อมกับชุบโครเมียมมา ไฟหน้านี่ก็แท้นะเนี่ย ไฟหน้าแท้ นี่ก็จะเป็นขากระจกฝั่งขวานะครับดูบานกระจกกันก็จะเป็นกระจกนี้ อ่ายังแจ่มเลย อันนี้ก็จะเป็น part ไทยญี่ปุ่นเนาะไฟเลี้ยวตรงแก้มประตู นี่กันใบปัดชุบ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นกระจกสองมุมอับตรงฝั่งซีกซ้ายนะครับและนี่คือกระจกซีกซ้าย กระจกมองข้าง นะ อันนี้ก็ปิดโชว์น่องเป็นเลนไลท์เกล็ดปลาครับผม หรือบอกไปว่าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีบอลกากเพชร ทั้งลำเลยนะครับทั้งหัวแล้วก็ตู้ ครอบแคปครับผม ครอบแคปโครเมียมเงาเลย นี่ สุดจัดอันนี้ก็ บางตอเนาะ เลดลายเกล็ดปลานะครับที่อู่ช่างโจ้เขาเลี่ยมตรงชายซุ้มล้อเนี่ย แล้วก็บางคนหลัง เครื่องคันนี้ก็จะเป็น อี สิบสาม ซี นะครับ คันนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่าสามร้อยหกหรือว่าสามร้อยแปด เป็นรหัส เอฟ ดับเบิลยู หนึ่ง อี นะครับ หลังคาสูงด้วยครับแล้วก็ อ่านู่นน่ะ ไอมีสเกิร์ตบนนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างเนี่ย ยังแจ่มเลย ล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อชุบโครเมียมทุกคน แล้วก็ ครอบดุม aero cover ครับผมพร้อมกับครอบน็อตญี่ปุ่น ยางนี่ก็จะเป็นยางไซส์สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบขอบสิบเก้าจุดห้านะครับ เป็นยางบิดโตทั้งหมดเลย ส่วนทรงด้านหน้าก็จะประมาณนี้แหละ อย่างเต็มเลยฮะ สุดยอดเลย สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆมาต่อมาก็มาชมตรงตู้กันบ้างนะครับว่าตู้เขาเนี่ย เป็นยังไงนะ ตู้เนี่ยยาวประมาณเก้าเมตรครึ่งกว่าๆนะครับแล้วก็สูงประมาณสี่เมตร นี่ด้านข้างก็จะมีติ๊กเกอร์ Super Pig Transport แล้วก็มนตรีดีเซล เจ บี พี บ้านโป่งช่างโจ้บ้านโป่ง สยามเซ็นทรัลพลัสนี่ Racing Car Thailand อาร์ ซี ที อาคาน่า อี ซี ยู Shop จ็อบมนตรีดีเซล อ่า Super Pig Transport ยาวดีจริงๆครับ ตั้งแต่หัวยันท้ายนี่ก็ประมาณสิบสองเมตรพอดีพอดีกับ ความยาวที่ขนส่งกำหนดนะฮะ ต้องบอกว่าคัสซีของเจ็ดร้อยตัวนี้เนี่ยแท่นเตี้ยเนี่ยคัสซีเขามายาวนะ คัสซีเขาจริงๆอ่ะมาประมาณเก้าเมตรครึ่งนะครับก็แสดงว่าอันนี้เนี่ยเขาต่อ สุดพอดีความยาวคัสซีพอดีอันเนี้ย ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเก๊ะนะครับเป็นเก๊ะซุ้มล้อ ก็แบบรถบัสเลยนะเนี่ย นี่แกะได้อย่างนี้เลยฮะ สามารถยกขึ้นมาได้อย่างนี้เลย นี่ มีไฟนีออนด้วย ประมาณนี้ครับ เป็นแหนบนะ ข้างหน้าแหนบ สุดจริง อันนี้ก็จะเป็นพวก เก๊ะอะไรอันนี้ อ๋อน้ำมันไฮดรอลิกระบบไฮดรอลิก อันนี้ก็เป็นประตูที่ขึ้นลง ตรงห้องเอ่อรับรองข้างในนะครับ เนี่ยสีเสือก็จะเป็นพวกสีบอลกากทั้งลำเลยทุกคน อย่างสุดอะ สีก็สวยนะสีสวยเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ถังน้ำมันอันนี้ เก๊ถังน้ำมันนะครับ อันนี้คือล้อหลังทุกคน ล้อหลังก็เหมือนกับล้อหน้าเลยครับเป็นกระทะล้อเหล็กชุบโครเมียม ครอบดุมญี่ปุ่นนะฮะ aero cover พร้อมกับครอบน็อตยางใหม่หมดเลยครับยางแบน Bridgestone ช่วงล่างถุงลม ยางแก้มเตี้ย ขอบ สิบเก้าจุดห้า สุดจัดเลย ข้างล่างเนี่ยตรงคิ้วข้างล่างเนี่ยก็จะหุ้มเลสลายเกล็ดปลานะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเลสนะครับหุ้มเลสเงาเงา หมดเลย อันนี้ก็จะเป็น control valve นะครับ เอาไว้สำหรับคุมตรงเนี่ย ตรงลิฟต์ท้ายเนี่ยครับเอาจริงๆอ่ะมันจะมีให้รีโมทอยู่ นี่ครับรีโมทอยู่พี่อยู่นี่ พี่ขอดูรีโมทหน่อยอันนี้มันคุมไงได้บ้างพี่อันนี้
ครับ
อ๋อลิฟต์โอ้ยกนี่เลย เวลาเอารถขึ้นนี่ก็คือต้องเอารถ ขึ้นบนลิฟต์นะพี่นะแล้วก็ขึ้นชั้นบน โอเคครับผมพามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้อ๋อลืมพาดูไป อันนี้เนี่ยจะมีกระบอกสองกระบอกคู่นะครับสำหรับ ให้มันแบบปิดพับ ขึ้นด้านบนนะฮะประมาณนี้ตรงพื้นเนี่ยก็จะเหมือนพวกถาดสไลด์เลยนะครับ เหมือนถาดสไลด์เลยแน่ เวลาเราเอารถขึ้นนะครับต้องการเอารถขึ้นชั้นบนเนี่ย ก็ขับรถขึ้นมานะครับนี่มาตรงนี้ แล้วก็ลิฟต์ยกขึ้นแล้วก็ขับเข้าไปข้างในเวลาออกก็เช่นกันนะครับด้านล่างก็ เหมือนกันนะฮะ อันนี้นี่คือไฟท้ายไทยญี่ปุ่นเลยเนี่ยเป็นไฟท้ายออยลันครับผมชื่อแบรนด์ออยลันเลยนะ นี่ นี่ตัวอักษร ญี่ปุ่นเลยนะ เป็นไฟท้ายออยลันนะฮะไฟเลี้ยววิ่งคู่นี้เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น อของพี่เอ็มติดระเบิดนะครับ อันนี้ก็ใครสนใจไฟท้ายแบบนี้นะครับนี่ติดต่อได้ที่เอ็มติดระเบิดเลย ปกตินี่เราจะเจอพวกโคอิโตะกันเยอะนะแต่ว่าออยลันเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครใส่ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะครับ อันนี้ก็ไฟเลี้ยวญี่ปุ่นนะอยู่ตรงด้านข้างเนี่ย มาดูข้างในกันนะครับข้างในก็ต้องบอกว่าสุดจัดเหมือนกัน นี่พามาดู ก็เรียกว่ายังไงอะเอาเหมือนที่พักนะครับ นี่ทุกคนต้องบอกว่า feel เนี่ยอารมณ์เหมือนรถบัสจริงๆนะ มีแอร์นะครับเป็นแอร์บ้านเลยเนี่ย ทีวี นี่รีโมทแอร์อันนี้ก็เราเตอร์ Wi-Fi เนาะ แบบเสียบซิมใช่ไหมเนี่ย อ่ะฮะแบบเสียบซิมอันนี้ เราเตอร์แบบเสียบซิมก็ใช้ซิมพวกรายปีเอาครับพวกซิมเทพอ่ะ นี่อันนี้ก็เป็นเบาะเบาะเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนเบาะชั้น วี ไอ พี ของรถบัสมากๆเลย เนี่ยครับ หมูเอเจริญทรัพย์ Super Pig ใครสนใจติดตามนะครับก็ตาม Facebook นี้เลยนะฮะ นี่ตรงเพดานนะครับประมาณนี้ โอ้โหนี่ก็เป็นประตูลม ต้องบอกว่าตัวประตูเนี่ยก็เหมือนรถบัสเลยนะ อันนี้อ๋อใช้ไฟจากรถเนาะสิบสองโวลต์ระบบไฟสิบสองโวลต์ สิบสองจุดเก้าโวลต์ตอนนี้ไฟชาร์จ เมื่อเปิดไฟตรงบริเวณหลังคานะครับนี่เป็นจิ๊กซอว์สวยๆเลยเหมือนรถบัสเลยนะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาใช้ ไฟที่เลี้ยงแอร์เนี่ยแล้วก็ทีวี Wi-Fi เนี่ยซึ่งเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับบนหลังคาคันนี้เนี่ยก็จะมีนี่อยู่ทุกคนจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตามรูปนี้เลยฮะก็ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับเอารูปมาขึ้นนี่มีแผงโซลาร์ข้างบน นี่เพื่อป้อนไฟระบบอ่า สองร้อยยี่สิบนะฮะหรือว่าสามารถเสียบไฟบ้านก็ได้แต่ว่าพวกนี้เนี่ย ก็ ใช้แบบเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับที่ว่าเปิด เมื่อกี้เนี่ยนะ นี่นี่คือชั้นบนทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับอลังการงานสร้าง ตรงนี้ก็จะเป็นบานกระจกเป็นบานเลื่อนนะครับสามารถเลื่อนปิดได้ อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวปิดทาง นี่ อันนี้ก็จะเป็น ที่ดุนนะครับก็เหมือนสไลด์เลยเนาะ เหมือนสไลด์เลย อ๋อนี่ตัวระบบไฟนะฮะโอ้โห สุดจัดเลย โอ้ อันนี้เป็นชุดอ่าอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ด้านบนนู้นนะครับอยู่ข้างบนนู้นเลยโซลาร์เซลล์อะ เนี่ย อันนี้ก็เสียบไฟบ้านได้นี่เสียบไฟบ้าน เนี่ยมีปลั๊ก อยู่ ตัวผู้กับตัวผู้ โอ้โหอุปกรณ์สุดยอดมาก อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมที่ว่าเก็บไฟ แจ่มๆ อันนี้ก็ท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในหัวเก๋งกันนะครับว่ามันเป็นเช่นไร นี่บันไดสามขั้น ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โห จัดเต็มเลยแผงประตู และตอนนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนกันแล้วนะฮะภายในก็จะประมาณนี้เลย โอ้ยตีเครื่องเสียงด้วยนี่ว่า เครื่องเสียงตีตีตู้ซับด้วยนี่ว่า โอ้โห กี่ดอกเนี่ย น่าจะสอง ดอกซับ หมูเอเจริญทรัพย์ Super Pig สองพันยี่สิบสาม นี่ดอกแหลมดอกกลาง โอ้โห จ้าบหลาย ต้องบอกว่าจับหลายเลยครับ อันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ เนี่ย มีตัวปรับอยู่ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดเกียร์เดินหน้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเจ็ดเกียร์ นี่มาดูตรงนี้กัน นี่พวงมาลัยครับผมสวยนะอย่างนี้ คือปกติเราขับอ่ะเราจับคันนี้ใช่ไหมเออเป็นหนังดีมากเลย เหมาะ ทำอย่างเงี้ยสวยครับผมเนี่ยเบาะเบอะ อันนี้ร้านอนุรักษ์ศิลป์นะอันเนี้ยเนี่ยครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะ หนัง วี พี สวยมากเลยทุกคน ตัวหนังเนี่ยก็เหมือนจะเป็นพวกสีน้ำตาลแก่ๆเลยอะน้ำตาลไหม้แก่เลยอะแล้วก็ตัดด้วยด้ายเหลือง โอ้โหภายในคือสุดมากเลยนะครับก็อย่างนี้ครับ ยกเอาเนาะ แล้วก็นี่ครับ วางกับบานใหญ่ อารมณ์แบบพวก หางบันไดพับนะครับ นี่เป็นรีโมทเป็นไวเลสเลย อ่า ต้องบอกว่าฝาท้ายสวยนะตูดสวยมาก นี่เป็นเลสลายเกล็ดปลานะครับเต็มบานเลย เดี๋ยวลองดูตอนปิดนั่นนะ นี่พับไป โอ้โห จัดว่าจับลายครับ ข้างบนก็จะมีริมล็อกด้วยนะนู่นครับจะมีที่ล็อกอยู่ โอ้โห อันนี้หมดคุมอย่างนี้เลยนะ อ๋อ นี่ครับมันก็จะลงล็อกพอดีเลย เออ สุดยอด นี่คือบั้นท้ายนะครับ โอ้ยสวยจัดเลย นี่ครับช่างใหญ่ <laughs> ใช้ใช้เวลานาน นานเท่าไหร่พี่คันนี้
ประมาณสามสี่เดือนนะครับเนี่ย
สามสี่เดือน
รายละเอียดเยอะครับ
อืมเยอะจริงพี่สุดจัดเลยครับในขนาดนี้ สุดมาก
พอๆกับรถบัสคันนึงอะผม
โอ้ได้พี่แต่ว่าคันหนึ่งยังประมาณหกเดือนนะพี่นะใช่ไหมอืมมาชมตอนเอารถเข้ากันบ้างนะครับนี่ตอนขยับนี่ขยับเข้าอู่เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขามารับนะฮะ
<laughs> รายละเอียดเยอะ ใช่
เข้าช่องไหนเนี่ย โอ้โห โอ้กันชนหน้าจะมอบๆเลยครับแต่ไม่ต้องกลัวครับกันชนหน้าสามารถยกได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไถถนนหรือว่ามันจะติดเลย อันนี้ก็จะเป็นสองเพลานะครับ แท่นเต้ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแต่สองเพลา สูงเกือบพอดีความ สูงหลังคาอู่เลย โอเคครับประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจงานต่อกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหางไทยลาดนะครับกระบะข้อเกษตรกระบะดำกระบะรถล่องนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจแล้วก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับอู่ช่างโจ้บ้านโป่ง โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ